ตำบลปิงหลวง เป็นตำบลที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาทางทิศใต้ของจังหวัดน่าน ทางทิศตะวันตกติดกับจังหวัดแพร่ และทางทิศใต้ติดกับจังหวัดอุตรดิตถ์ มีหมู่บ้านในเขตการปกครองจำนวน 10 หมู่บ้าน ผลิตภัณฑ์และผลผลิตทางการเกษตร อาทิเช่น พืชโครงการหลวง มะแขว่น การแปรรูปกะลามะพร้าว แหนมหมู ยาสมุนไพรพื้นบ้าน ศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่นของที่นี่ ฟ้อนดาบฟ้อนเจิง พระธาตุวัดปากแพะ วัดปิงหลวง นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญคือ แหล่งท่องเที่ยววิถีชีวิตทางธรรมชาติ ปากลี หรือลำน้ำน่านตอนบนของเขื่อนสิริกิติ์ เป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำทุกชนิด ที่ซุกซ่อนตัวอยู่ในซอกหลืบของสายน้ำน่านใต้ ที่ยากต่อผู้คนจะไปเที่ยว ต้องตั้งใจไปเท่านั้น จึงจะถึงดินแดนฝันสวรรค์ปากลีแห่งนี้ เป็นแหล่งธรรมชาติที่กว้างใหญ่ กับวิถีชาวประมงที่ดำรงชีพแบบบ้านๆ ที่ใช้ชีวิตบนสายน้ำที่เงียบสงบ ไร้แสงสีเสียง เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอรรถรสในการแสวงหาธรรมชาติ ที่ได้สังสรรค์ไว้อย่างลงตัวและงดงาม การเดินทาง จากตำบลปิงหลวงเข้าสู่เส้นทางบ้านน้ำลีใต้ ประมาณ 5 กิโลเมตร จากนั้นเดินทางจากบ้านน้ำลีใต้ไปถึงท่าเรือประมาณ 3 กิโลเมตร แล้วจึงมุ่งสู่ลำน้ำปากลี เดินทางต่อโดยเรือ ชาวบ้านที่นี่จะหาปลาเป็นอาชีพหลัก มีวิธีการหาปลาโดยใส่ข่าย ใช้เบ็ดและยกยอ ยกยอจะใช้เฉพาะหน้าหนาวเพื่อหาปลาซิวแก้ว การจัดจำหน่าย ส่งจำหน่ายที่ตลาดท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ และนำออกมาขายในชุมชนตำบลปิงหลวง รายได้ต่อวันต่ำสุดประมาณ 600 บาท สูงสุดประมาณ 20,000 บาท
รายได้ต่อครั้งแล้วแต่ปลา มันก็กิโลละ30เนาะถ้า10กิโลเราก็ได้300 20 กิโลก็ได้600
ค่ะ หาทุกวันเลยไม่มีวันหยุด
แล้วแต่ร้อนแล้วแต่หนาวเนาะ
ทั้งวันทั้งคืน ช่วงไหนได้ปลาเยอะที่สุดคะ
ช่วงฝนช่วงฤดูฝนมันก็จะได้กินปลาใหญ่หน่อย
การถนอมอาหาร ใช้วิธีแร่ปลาแล้วนำไปตากแห้ง
ถ้าเป็นปลาดิบมาตากประมาณ10 กิโลจะได้1 กิโล
นอกจากมีอาชีพหลักในการหาปลาแล้ว ยังมีอาชีพเสริมคือ การเลี้ยงวัว เลี้ยงควาย และทำสวนมะม่วงหิมพานต์ ในชุมชนปากลีจะมีร้านค้าเรือใหญ่ ซึ่งจะนำปลาที่หาได้ไปขายฝั่งอำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ และนำสินค้าของใช้จำเป็นกลับมาขายในชุมชนปากลี
เพิ่งไปหามาเมื่อวานนี้ โดยการงม
อันเนี้ยไอตัวน้อยๆเนี่ยอร่อยกว่า
น้ำที่ใช้อุปโภคและบริโภคนั้น มาจากน้ำฝน ซึ่งมีถังเก็บไว้ใช้ตลอดปี ภายในแพที่พักอาศัยของที่นี่ จะมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้า หลังจากที่ได้สัมผัสบรรยากาศที่นี่แล้ว พวกเราชาวตำบลปิงหลวง จึงขอเชิญชวนทุกท่าน ได้มาเรียนรู้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางครั้งใหม่ กับวิถีชีวิตชาวประมงปากลี นอกจากความงดงามของธรรมชาติแล้ว ผู้คนที่นี่ก็ยังมีน้ำใจงาม ดังคำขวัญที่ว่า ผาจิกเสียดฟ้า ตกปลาปากลี มากมีมะแขวน แดนในม่านหมอก ดอกไม้ป่าสวย คนรวยน้ำใจ
สวัสดีค่ะ